ผมแทงคนตาย57แผลครับที่ตรงนี้
57 แผล
ที่นี่เรือนจำความปลอดภัยสูงมีคนหลายกลุ่มทุกกลุ่มมีหัวหน้าเป็นนายใหญ่ถ้าต้องสู้ก็ต้องสู้กับใครก็ต้องสู้สู้ทั้งนั้น ฮะ
ผมเชฟจอห์นเนริกคอนคอเดีย ผมทำร้านอาหารในแถบยากจนของ LA กว่า 10 ปี ผมนำอาหารฟิลิปปินส์ไปสู่คนอเมริกัน เพราะเชื่อว่าอาหารเชื่อมโยงคนได้ แต่โตมาในลอสแองเจลิสคุณต้องแกร่งตั้งแต่ 12 ขวบ คุณเจรจาไม่ได้ต้องลุยอาจจะโดนยิงโดนแทง เพื่อนผมหลายคนลงเอยต้องเข้าคุก ถ้าไม่ใช่เพราะอาหารผมคงติดคุกเหมือนกัน สงครามยาเสพติดของประธานาธิบดีดูอาเต้ของฟิลิปปินส์ มีคนตายกว่า 12,000 คน ส่งคนกว่าแสนคนเข้าคุกจนเรือนจำของประเทศรองรับไม่ไหว แต่ยังมีวิธีที่ดีกว่านี้หรือไม่ เรือนจำอิวาฮิก ห่างจากกรุงมะนิลา 600 กิโลเมตร ที่นี่มีอาชญากรที่เลวร้ายที่สุดของประเทศถูกจองจำผมอยากรู้ว่าอาหารมีความหมายยังไงกับคนเหล่านี้ และมีวิธีหลุดจากวงจรความรุนแรงนี้ได้หรือไม่ อรุณสวัสดิ์ครับผมหาบรูโน่
เปิด
ขอบคุณ ดูสิครับว่าเข้ามาในคุกมันง่ายแค่ไหน เด็กเล็กๆวิ่งมุดเข้าที่กั้นเข้ามาคนใส่ชุดนักโทษเดินเข้าออกผมเห็นนักท่องเที่ยวซะด้วยซ้ำ ที่มันคุกแบบไหนกันครับเนี่ย อิวาฮิก เป็นคุกแบบทดลอง นักโทษเดินไปเดินมาเป็นอิสระในคุกที่ดูเหมือนเขตอนุรักษ์ทางธรรมชาติ
คุณพกปืนมาหรือเปล่าแล้วเนี่ย
ผมไม่มีปืนไม่มีอาวุธไม่มีเลย เยี่ยมเลยผมเริ่มสงสัยว่าควรจะพกมาสักกระบอกด้วยไหม ทัณฑสถานอิวาฮิกกว้างกว่ากรุงปารีส2 เท่า เป็นคุกที่ใหญ่ที่สุดของโลก ที่นี่เชื่อว่าอิสรภาพคือการควบคุมที่ดีที่สุด โรเดลพาผมไปยังหนึ่งใน7เรือนจำที่กระจายไปทั่วทัณฑสถานแห่งนี้ คนเหล่านี้ต้องโทษในคดีร้ายแรงแต่อยู่ภายในเรือนจำอย่างอิสระเพราะความประพฤติดี มีโต๊ะพูลมีงานศิลปะให้ทำนักโทษได้ตัดผม คุณคงไม่นึกว่านี่เป็นเรือนจำมันเหมือนหอพักนักศึกษาชายมากกว่า ตัวผมเอง คงไม่กล้านักโทษโกนหนวดให้แน่เลย ถ้าผมเป็นนักโทษที่มาที่นี่ครั้งแรก ผมจะต้องไปอยู่ที่ไหน
อาจจะต้อง นอนบนพื้นก่อนนะครับ
โอ้ดูคนแออัดมากนะครับ
คือแต่ละคนได้รับการจัดสรรที่ให้พอกับการนอนห้ามขยับหรือว่าเปลี่ยนเตียง ไม่งั้นแล้ว <laughs> จะมีคนมาแทนนะครับ
ดูข้างในได้ไหม
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เหรอแต่คุณเข้าไปได้เนี่ยนะ
ครับคือเขาไม่อนุญาตให้พวกคุณเข้าไปนะครับ
ที่นี่นักโทษมีสิทธิ์มีเสียงแต่ละแก๊งมีลำดับขั้นชัดเจนทำให้นักโทษได้รับการสนับสนุนในคุก มีบางจุดที่ผู้คุมเข้าไปไม่ได้ถ้านักโทษไม่ให้เข้าไป
หลีกทางหลีกทาง
ผู้คุมใช้นักโทษที่แข็งแกร่งที่สุดคอยบังคับควบคุมให้เกิดระเบียบในเรือนจำ แต่บางครั้ง ก็เกิดเรื่องรุนแรงขึ้นได้
ผมแทงคนตาย57แผล นั่นเองตรงนี้นี่
57 แผล
ใช่ ผมฆ่าคนในเรือนจำความปลอดภัยสูงคนเดียวเรือนจำอีกที่ผมฆ่าไป2แล้วก็3เพราะว่าในนี้มีหลายกลุ่มหลายพวกแต่ละกลุ่มก็มีหัวหน้ามีนายใหญ่ถ้าเกิดเราต้องสู้ก็ต้องสู้ใครก็ได้
นักโทษอย่างเอมิลิโอต้องถูกขังในเรือนจำความปลอดภัยสูงจนกว่าจะพิสูจน์ว่าพฤติกรรมดีขึ้น มีคนโหดๆบางคนในนี้ เขามามองผม แล้วบอกว่า ถ้าหากทำตัวไม่ดีเขาจะเป็นคนที่ทำโทษ ไม่มีข้อความไหนจะชัดเจนกว่าแทงคนตาย57แผล แต่ทันทีที่เราคุยกันเรื่องอาหารบทสนทนาเปลี่ยนไปเขาเริ่มยิ้มแล้วเปิดอกคุยกับผม คุณกินอะไรครับเนี่ย
ในนี้เรามีเพลงที่ร้องกันนะคุณนะปลานิลที่นี่อร่อยที่สุด
ผมคงต้องลองชิมบ้างแหละ
<laughs> ใช่
อาหารในเรือนจำทำโดยนักโทษด้วยกัน ผู้ชายเหล่านี้ได้สิทธิ์ทำงานที่นี่เพราะความประพฤติดี แต่พวกเขาก็ยังมีประวัติที่น่าประทับใจ ในนี้มีมีดเต็มไปหมดเหมือนครัวทั่วไป คุณกลัวไหมเวลาคุณอยู่กับนักโทษที่เนี่ย
ครับก็เคยกลัวนะครับ แต่เราก็แค่ต้องนับถือพวกเขา แล้วพวกเขาก็จะนับถือเรากลับ
ไม่มีใครโกรธใครที่นี่ใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
<laughs> ผมขอให้เป็นอย่างนั้น วันนี้ครัวจะเสิร์ฟที่โนล่า มื้อกลางวัน เป็นซุปใสแบบพื้นเมืองของฟิลิปปินส์ใส่ไก่กับมะละกอดิบ ผู้ช่วยเชฟโรนัลด์เทติง จะเป็นผู้ทำอาหารมื้อนี้เขาใช้สูตรของแม่เขา
ตอนอยู่บ้านเนี่ย แม่ผมก็ยังมีร้านอาหารผมเคยช่วยงานแม่ก่อนที่ผมจะติดคุกเนี่ย
คุณเริ่มช่วยแม่ตอนอายุเท่าไหร่
ก็อายุ17ปี
เอาแล้วทำไมคุณถึงชอบทำอาหารล่ะครับ
ก็ชอบที่ คนกินแล้วก็ชมว่าอร่อยนะท้ายผมก็มีความสุขนะ
เพื่อนนักโทษชอบอาหารที่คุณทำไหม
ผมว่าเขาชอบนะคือยังไม่เคยมีใครบ่นอะไรเลยนะ
โรนัลกับทีมจะต้องทำอาหารในครัวที่ออกจะแร้นแค้นทุกอย่างต้องดัดแปลงเอาเอง ทักษะของพวกเขา มันทำให้ผมต้องอึ้งเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แก๊สหุงต้มจะหุงข้าวให้ออกมาดีทุกวันแบบนี้จะต้องเก่งมากๆในครัวมืออาชีพของผมเนี่ย เราจะ มีปุ่มปรับระดับ มีเกวัดความร้อน แต่ที่นี่เรามีอดับ คุณมีเครื่องปรุงที่ต้องใช้ทำตามสูตรของแม่คุณไหม
เราไม่มีพริกไทยเม็ดหรือว่าพริกไทยป่นนะเราก็เลยต้องหาอะไรมาแทน เวลาที่ทำทิโนล่าไก่วันนี้เนี่ยเราก็จะเติมมาพริกขี้หนูมันจะได้มีรสเผ็ดหน่อยนะอันนี้จะช่วยได้
ทำงานในเรือนจำมีข้อจำกัด นักโทษเหล่านี้ใช้สมุนไพรและเครื่องเทศจากสวนของตัวเองเพื่อปรุงรส นี่คืออาหารแบบจากฟาร์มถึงโต๊ะตามสไตล์เรือนจำ โอ้อร่อยมากเลยซุปไก่รสชาติทิโนล่าเด่นมากเป็นทุกอย่างที่ผมจำได้ กลิ่นเหมือนอยู่บ้านเลย
ผมจำได้เวลาที่แม่กับ ผมทำอาหารจานนี้กลิ่นซุปไก่ที่โนล่าหอมไปทั้งบ้านนะทั้งครัวเลยถ้าที่ผมจำได้นะหอมจริงๆ
หวังว่านักโทษจอมแกร่งของเราจะนุ่มนวลลงเมื่อกินซุปไก่ของแม่ มื้อกลางวันที่เรือนจำอีวาฮิก คุกไร้ซี่ลูกกรงที่ฟิลิปปินส์ผมได้อยู่ใกล้ชิดกับนักโทษระดับความปลอดภัยปานกลาง นักโทษจะได้ไก่คนละชิ้นเท่านั้น เราต้องแน่ใจว่าทุกคนได้อาหารเท่าเทียมกัน พวกเขาเขย่าจานอาหารตรงหน้าผมถ้าผมพลาดผมต้องตักให้พวกเขาอีกทัพพี พวกเขาเตือนให้ผมรู้คือผมรู้สึกไม่ดีเลยสะเทือนอารมณ์ คนพวกนี้แบบ หน้าตาเหมือนคนในครอบครัวผม ผมอยากตักให้พวกเขาเพิ่มแต่ก็ต้องคอยดูให้พอ เรือนจำมีงบน้อยกว่า40 เซนต์ต่อนักโทษ1คนต่อมื้อ และมีแค่เพียงพอให้ทีมทำครัวทำอาหารและให้นักโทษกินเท่านั้น ผมมาจาก LA ผมคิดว่าผมแกร่งแต่พอได้มาอยู่กับพวกเขาเนี่ยเทียบไม่ติดเลยครับ ลำดับความสำคัญในคุกนักโทษอาวุโสบางคนส่งลูกน้องมารับอาหาร ให้เอาไปให้ และผมก็พบสิ่งที่น่าแปลกใจหลังเรือนจำ
ผมคอนราด
อ๋อจอห์นเนริกครับ คุณมักจะเอาอาหารส่วนของคุณมาปรุงต่อเองเหรอ
ก็บางครั้ง
คอนราดใช้ไก่จากซุปทิโนล่าที่ครัวเสิร์ฟ มาทำเป็นซุปไก่โซตังฮอน ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ที่มีส่วนผสมที่ปลูกและเอามาจากในเรือนจำเอง
ภาษาตากาล็อกเรียกว่าดิสคาเต้
ดิสคาเต้
ใช่
ดิสคาเต้ฉลาดดัดแปลง
ใช่ฉลาดดัดแปลง
ผมชินกับการดัดแปลงนะ
ชิมไหม
อ๋อครับ
ลองไหม
ดีครับ ขิง ไม่เค็มเกินไปน้ำปลาทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้น ดีมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่กินแล้ว
กลมกล่อมนะกลมกล่อม
แบบแข็งแรง
ใช่แข็งแรง
แข็งแรงเป็นยาเฮ้ยเยี่ยมมากเป็นอาหารที่ดีมากครับ
เออใช่ใช่ <laughs> เออ อาหารแบบบ้านๆ
อาหารสำคัญมากที่นี่ เป็นปัจจัยสำคัญ ทำให้สบายใจ เป็นหนึ่งในไม่กี่สิ่งที่ทำให้คนที่นี่มีความสุข อาหารยังเตือนความจำของนักโทษว่าทิ้งอะไรไว้เบื้องหลังในโลกภายนอก ผมอยู่ที่ทอนโดหนึ่งในสลัมที่โด่งดังของมะนิลา ตรอกเหล่านี้ได้เห็นฆาตกรรมและการจับกุมจากสงครามยาเสพติดมามากมาย ผมมาเยี่ยมแม่ของผู้ช่วยเชฟโรนัล เพื่อสัมผัสภาพชีวิตภายนอกคุกของเขา และชิมอาหารที่ทำให้เขาเป็นเชฟแบบที่เป็นทุกวันนี้ คุณโจซี่แม่ของโรนัลผมจอห์นเนริกเพื่อนของโรนัลครับ แม่ของโรนัลพาผมไปซื้อเครื่องปรุงมาทำอาหารจานโปรดของเขา
ฉันมักจะมาซื้อเครื่องปรุงที่นี่แหละตอนทำร้านอาหารอยู่3 ปี
โรนัลจะช่วยคุณทำอาหารทั้งหมดปรุงอาหารช่วยคุณใช่ไหม
ใช่สิเขาเก่งมากนะโรนัลเป็นพ่อครัวที่เก่งมาก
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ
มีของสดๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากตีนไก่ไปจนถึงตับเครื่องในทุกอย่างไม่ให้สูญเปล่าสวรรค์ของพ่อครัวเลยก็ว่าได้ครับ เครื่องในและตับไก่เป็นเครื่องปรุงหลักของอาหารฟิลิปปินส์ที่คนนิยมมากที่สุด อโดโบ
น้ำมะนาวเนี่ยมันช่วยดับกลิ่นคาวของตับและเครื่องใน แต่จะไม่ต้มน้ำมะนาวนะครับเพราะจะทำให้ขม
ส่วนสำคัญของอโดโบสตูก็คือน้ำเกรวี่น้ำซอสซึมเข้าไปในข้าวของคุณที่เป็นจานหลักของอาหารฟิลิปปินส์
ร้อนนะคะ <laughs> เป็นไง
อร่อยมากครับ
อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ฉันมักทำอาหารจานนี้แล้วก็ไปเยี่ยมลูกที่อยู่ในคุกนะคะเขาไปคบกับเพื่อนไม่ดีมีอิทธิพลด้านลบกับตัวเขา
อ๋อ อ๋อ
แล้ววันหนึ่ง ก็เขาก็ไปมีเรื่อง ชกต่อยกันอะไรอย่างนี้นะคะถึงได้โดนติดคุกอะ
การชกต่อยครั้งนั้นลงเอยด้วยโรนัลฆ่าคนตายต้องติดคุก มีข้อความอะไรที่คุณกับครอบครัวอยากฝากไปให้กับโรนัลไหม
ฉันก็อยากจะอยู่กับเขาอีกสักครั้ง เราจะได้ทำตามแผนของเราที่คิดเอาไว้ คือฝันที่จะมีร้านอาหารเล็กๆฉันก็แค่หวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไป ตอนที่เขาออกจากคุก ฉันคิดถึงเขานะ คิดถึงมากๆเลย
ผมถือเป็นเกียรติมากที่บ้านของโรนัลต้อนรับผมเป็นอย่างดี อย่างหนึ่งที่ผมอยากทำคือนำความสุขความรู้สึกแบบเดียวกับเมื่ออยู่กับครอบครัว กลับไป ปรุงอาหารให้กับทุกคนที่นั่น ผมกลับไปทัณฑสถานอีวาฮิกพร้อมความรู้จากแม่ของโรนัล แต่เครื่องปรุงที่ผมได้รับเพื่อทำมื้อค่ำไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เรามีฟักทองแล้วก็มีน้ำมันพืชอยู่ข้างในนะครับ
เท่านี้
ใช่มีเท่านี้
ผมมีโจทย์ที่ยากนะต้องคิดเมนูว่าจะทำอะไรดี หวังว่าผมจะมีอาหารพอ เอาล่ะเข้ามาเลย ขอบคุณที่แสดงให้ผมดูว่าทำงานกันยังไงที่นี่นะ ผมอยากจะทำบางอย่างแต่ต้องให้พวกคุณช่วยด้วย เราจะทำสตูเนื้อน้ำกะทิสูตรของแม่ผมแต่จะทำเป็นแบบมังสวิรัติน่าจะเป็นแกงฟักโอเคเริ่ม จะทำสูตรของแม่ผม ผมจะเอาฟักทองไปย่าง เพื่อให้มันหวานและมีรสหอมรมควัน ผมจะเอาถั่วฝักยาวจากสวนของเรือนจำ และกระเทียมจากปันส่วนที่มีเรามีเวลาทำอาหารข้ามเท่าไหร่ชั่วโมงครึ่งเหรอ
ใช่ชั่วโมงครึ่งอะ
โอเค สำหรับเครื่องปรุงหลัก ผมต้องการให้เพื่อนนักโทษช่วย
แม่ครับผมยังไม่ตาย ผมยังไม่ตาย
ดี
ผมเริ่มได้จังหวะแล้วแต่ขาหมดแรง แก้มก้นเริ่มเจ็บ คุณไม่อยากรู้สึกแบบนี้ในคุกแน่ <laughs> แต่ผมยังขาดเครื่องปรุงสำคัญอย่างหนึ่ง และเพื่อนใหม่ของผมพาผมไปหา มีพริกไทยดำไหมครับ ที่นี่ไม่มีพริกไทยดำแต่ถึงจะอยู่ในเรือนจำเข้มงวดระดับปานกลางแต่ก็มีร้านค้าเล็กๆที่นักโทษจะมาซื้อคุกกี้กาแฟกะปิ เกลือและถั่วเหลืองที่นี่ก็ยังได้ บากุงนี่ถุงเท่าไหร่ครับ3 เปโซเหรอ มีตลาดมืดภายในเรือนจำสำหรับใครก็ตามที่มีเงินหรือมีของมาแลก โอ้ยในที่สุดเราก็ได้พริกไทยดำ
บ่าย 2:30แล้วต้องรีบแล้ว
แกงเนื้อที่ผมทำที่ร้านใช้เวลา2 วัน นี่ผมมี20 นาที ผมอาจเป็นมืออาชีพในครัวที่ LA แต่การจัดการไฟในเตาฟืนไม่ใช่สิ่งที่ผมถนัดเลย คนไปเรื่อยๆคนต่อไป คนไปอดัมใส่ฟืนเข้าไปเลยขอไฟร้อนๆโรเดลดูเวลาด้วยครับ
บ่าย 2:44 นาที
โอ้ยเรามีเวลา15 นาทีโอเคเทกะทิลงไปเลย เป็นสีน้ำตาลยังเหรอ ต้องเร่งเตาให้ร้อนด่วนเลยปิดฝาแล้วใส่น้ำส้มสายชู
แต่เดี๋ยวกะทิก็จะเป็นก้อนน้ำมันผสมกับน้ำไม่ได้อะนะ
โอเค เป็นความคิดที่ดี
เราเหลือเวลาแค่5 นาทีนะจะเสร็จไหมหรือว่าต้องการเวลาเพิ่ม ว่ายังไง
ต้องเคี่ยวให้มันงวดก่อนนะ น้ำซุปมันยังไม่เข้มข้นเลยเท่านี้ไม่น่าจะทำให้ฟักทองสุกด้วย ผมกำลังเสี่ยงที่จะเสิร์ฟซุปผักดิบๆให้นักโทษ ผมกำลังแข่งกับเวลาและเตาไฟจากฟืนไม้ไผ่เพื่อทำอาหารให้กับนักโทษในเรือนจำอิวาฮิก
ผมต้องรอให้เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมด้วย
ครับเอารถมาเตรียมข้าวให้พร้อมเราไม่มีเวลาแล้วผมจะใส่ฟักทองลงไปละ หวังว่าพวกเขาจะชอบรสชาติใหม่ๆของฟักทองรมควัน อยากให้น้ำแกงมันงวดเต็มทีผมทำได้แค่นี้แหละเรามีเวลาแค่นี้หวังว่าพวกเขาจะชอบมันนะ กว่าเราจะไปถึงโรงอาหารค่ำนักโทษก็เริ่มหิวแล้ว ถ้าทำได้อยากต้มต่ออีกสัก2 ชั่วโมง แต่พวกเขาคงไม่รอนะ ขอบคุณที่รอนะครับ ทุกคนหวังว่าจะชอบกินกันนะโอเค ถ้าผมมีเวลาอีกสัก10 นาทีนะน้ำแกงมันจะงวดซุปจะเข้มข้นขึ้นเกลือก็จะเพิ่มรสชาติ เดี๋ยวนะเอาซุปไปอีก เอาไปโอเค อ๋อขอบคุณที่อดทนรอขอบคุณที่ช่วย ที่นี่เหมือนคนละโลกจากความสบายในภัตตาคารของผมที่ LA แต่ผมพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อจะเสิร์ฟอาหารที่แตกต่างให้นักโทษ
คุณทอมเหรอหม้อเนี่ย
ครับกับทีมครัวเขาช่วยผม
โอ้ย
ลองดู
ไหนชิม ขาดเค็มไปนะ
ขาดเค็มนะ
ใช่
ขอบคุณสำหรับคำวิจารณ์ครับ มาดูซิว่านักโทษคนอื่นชอบไหม
ท้ารสชาติเป็นไง
กระเทียมเยอะไปหน่อย
แล้วอร่อยไหมล่ะ
อร่อยนี่ก็
ก็อร่อยนะอร่อยมากๆถามหน่อยได้ไหมว่านี่มันอาหารอะไรอะอาหารฟิลิปปินส์หรือว่าอิตาลีหรือว่าอาหารจีน
เป็นสูตรของแม่ผมเองครับ และแน่นอนไม่นานนักนักโทษบางคนก็เพิ่มดิสคาเต้ลงไปในอาหารของผม
เอสรอยทำไมเอาอาหารมาทำอีกล่ะ
ผมไม่ชอบน้ำกะทิในน้ำซุปนะครับ
เขาอาจจะเบื่อรสกะทิแล้วก็ได้เพราะเขาทำงานโรงมะพร้าวต้องไปคนคั้นน้ำกะทิตลอดเวลาเลย
อ๋อ
เขาก็เลยเบื่อ
ไม่อยากกินมะพร้าวแล้วว่างั้นเถอะ
ไม่อยากกินแล้วมั้ง
<laughs> ไหน ไม่ได้รสชาติกะทิแม้แต่นิดเดียวนะครับเอารสออกไปหมดเลยเยี่ยมมาก สุดยอด ผมรู้สึกว่าทำให้พวกคุณผิดหวัง ผมไปคุยกับนักโทษบางคนมาพวกเขาบอกผมว่าอาหารนี้ไม่ใช่แบบที่พวกเขาต้องการ
ไม่เป็นไรเลยจอห์นนี่ริกที่จริงมันก็ดีอยู่แล้วนะนักโทษจะได้กินอะไรที่รสชาติแตกต่างไปบ้างไม่เห็นเป็นไรเลยนะแบบนี้นะดีจะตาย
ที่จริงเนี่ยผมประทับใจคุณมากนะเพราะว่าเรามีเวลากันน้อยมากเลยแต่คุณก็สามารถทำงานได้รวดเร็วเหมือนที่เราทำเราได้เรียนรู้จากคุณเยอะเลยล่ะนะเราได้เรียนรู้มากทีเดียวจากที่คุณสอนเรา
ผมเองก็เรียนรู้จากพวกคุณมากมายพวกคุณทำงานได้ดีไม่ว่าจะทำอะไรเมื่อได้ออกไปคุณทำอาหารได้ คุณทำอาหารได้ในทุกครัวทุกร้านอาหารผมจ้างคุณทันทียังได้เลยนะ ขอแค่ให้คุณออกไปให้ได้ก่อน1 2 3
สุดยอด
โรนัลขอบคุณที่ช่วยผมนะผมมีโอกาสได้เจอแม่คุณ ท่านฝากผมมาบอกว่าหวังว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วและผมเห็นแล้ว พอคุณออกมา ท่านอยากทำอาหารกับคุณอีกที่ร้านอาหาร
ถ้าคุณได้เจอแม่ผมอีกบอกเธอว่าผมเปลี่ยนไปแล้วแล้วหัวใจผมไม่มีความโกรธอีกแล้วนะมันไม่มีแล้วนะถ้าท่านมาเห็นผมในตอนนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยนไปเยอะ
ผมมีของขวัญมาให้นะ นี่คุณเป็นคุณปู่แล้ว
โอ้ยผมเกือบจะจำลูกชายไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
เขาโตมาก
นั่นหลานสาวคุณน่ะนะที่ตัวเล็กๆ
ทุกคนดูเปลี่ยนไปมากเลยทีเดียวจากตอนที่ยังเป็นเด็กตอนที่ผมจากมาพวกเขาก็ยังเด็กเอามากๆเลยทีเดียว ต้องขอบคุณมากครับ
พวกเขารอคุณอยู่
ต้องขอบคุณมากจริงๆเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โชคดีนะพี่ชาย ผมได้ทำอาหารแบบเร่งด่วน ในครัวที่ไม่ได้มีครบแบบที่ผมคุ้นเคย ผมรู้สึกเป็นเกียรติเหนื่อย ผมทำครัวกับนักโทษ เราแบ่งปันอาหาร เรายิ้มเราหัวเราะ พวกเขาเจอโชคร้ายในชีวิต แต่ผมรู้ ว่าในครัวจะทำให้ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันเมื่อได้ออกมา